ถูกครหาว่าเป็นผู้รักษาประตูรุ่นเก่าเล่นในฟุตบอลยุคใหม่ไม่ได้ ถูกปล่อยตัวจากทีมที่เขาอยู่ในสถานะตำนานเพราะใช้เท้าเล่นไม่ดี แต่เขาก็ยังพร้อมที่จะก้าวต่อไป และพิสูจน์ได้เห็นว่ามันยังไม่จบ ถึงตรงนี้เขาทำให้เห็นแล้วว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือเขายังป้องกันประตูได้ DKR ที่เป็นเพชรแท้ก็ยังเป็นเพชรแท้อยู่เหมือนเดิม ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เพชรอยู่ไหนก็ยังเป็นเพชร ดาบิด เด เคอา ช่วงท้ายฤดูกาล 2022-2023 ตอนที่แมนยูไนเต็ดยังไม่ยอมต่อสัญญาดาบิด เด เคอา แฟนบอลก็ค่อนข้างไม่สบายใจครับ แต่ก็เชื่อว่าสุดท้ายยังไงเขาก็คงอยู่ต่อแน่ๆทว่ามันเหมือนฟ้าผ่ากลางใจที่ต้องเห็นเขาถูกปล่อยให้หมดสัญญา ผู้รักษาประตูระดับตำนาน นักเตะคนสุดท้ายที่อยู่ในชุดทีมแชมป์ premier league 2013 ต้องเดินออกจากทีมไป โดยไม่มีโอกาสได้ล่ำลาแฟนบอลในสนาม มันคือความเจ็บปวดของแฟนบอลหลายคน แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องก้าวต่อไป ในยุคที่เชื่อว่าจะเป็นยุคใหม่ของทีม ตอนนั้นครับ DKR ถูกวิจารณ์เรื่องสไตล์การเล่นอย่างหนัก แม้ว่าเขาจะยังคงเป็นผู้รักษาประตูที่มีปฏิกิริยาการเซฟยอดเยี่ยม งัดซูเปอร์เซฟแบบปาฏิหาริย์ออกมาช่วยทีมได้อยู่หลายครั้ง แต่เขาไม่ใช่ประตูตามแบบฉบับฟุตบอลที่ถูกเรียกว่าฟุตบอลสมัยใหม่ เล่นด้วยเท้าไม่ได้ ช่วยบิวอัพจากแดนหลังไม่ได้ เป็นตัวช่วยในการแก้ pressing ของคู่แข่งได้อย่างลำบาก นั่นทำให้เอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงในเวลานั้น ตัดสินใจไม่ไปต่อกับ DKR และเลือกให้นักเตะนั้นหมดสัญญาไป แม้ว่าในมุมมองหนึ่งจะมีเรื่องของค่าเหนื่อยมหาศาลของเขาด้วยครับแต่การจากลาของนักเตะที่เป็นตำนานของทีมแบบนี้ก็ถูกวิจารณ์ว่าไม่ควรจะเกิดขึ้น มีแฟนบอลจำนวนมากครับที่ไม่ค่อยพอใจ แต่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว ทีมก็จำเป็นต้อง move on กับประตูยุคใหม่ที่ช่วยทีมต่อบอลได้ จนมีการเซ็นสัญญาอังเดโอนาน่ามาจากอินเตอร์มิลานเกิดขึ้น manchester united ก้าวต่อไป โดยที่ไม่มีดาบิด เด เคอา ไปแล้ว DKR ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับแมนยูในปี 2011 ครับ เพื่อมาทดแทนการแขวนถุงมือของเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ด้วยราคาที่แพงมากสำหรับประตูดาวรุ่งในตอนนั้นที่เกือบ 20 ล้านปอนด์เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถึงขั้นโดดคุมทีมไปดูเขาเล่นด้วยตัวเองก่อนเซ็นสัญญา และเชื่อว่าการลงทุนนี้จะทำให้ทีมไม่ต้องเสียเงินซื้อประตูไปอีกหลายปี ตั้งแต่นั้นมาเขาคือมือหนึ่งที่ทีมพึ่งพาได้ และเป็นประตูให้กับทีมชุดแชมป์สมัยล่าสุดของเฟอร์กี้ จากนั้นมาครับตอนที่เซอร์อเล็กวางมือไป ทีมก็ค่อยๆตกต่ำลง ช่วงนั้นก็ได้ DKR นี่เลยครับที่เป็นด่านสุดท้าย ป้องกันประตูให้ทีมมาตลอด หลายครั้งที่เขาช่วยชีวิตทีม ช่วยทีมให้รอดพ้นจากความพ่ายแพ้ ถึงขั้นที่เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรได้ถึง 4 สมัย แต่สุดท้ายมันก็จบลงแล้วครับ DKR เองก็ต้องก้าวต่อไปหลังหมดสัญญา เขาตกเป็นข่าวกับหลายทีม เพราะเป็นนักเตะไร้สังกัดแล้ว โดยเฉพาะกับทีมใหญ่ๆ ที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมแบบฟรีๆ รวมถึงเรอัลมาดริดที่ตกเป็นข่าวกับเขาด้วยเพราะติโบกูตัวมือหนึ่งบาดเจ็บต้องพักยาว แต่จนแล้วจนรอดครับ การเซ็นสัญญาก็ไม่เกิดขึ้น มีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกแต่ก็ไม่มีการเซ็นสัญญา จนแล้วจนรอด จนตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ปิดตัวลง DKR ก็ยังเป็นนักเตะที่ไม่มีสังกัด จนคนตั้งคำถามกันว่ามันเพราะอะไรกันแน่ ก่อนออกจากแมนยูไนเต็ดมา เด เคอา ก็เพิ่งคว้ารางวัลถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีกมา แม้จะเล่นด้วยเท้าไม่ดี แต่เขาก็ยังเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมากๆอยู่ สื่อก็พากันวิเคราะห์กันไปหลายทางครับ เรื่องสภาพร่างกาย เรื่องวิธีการเล่นที่ตกยุค หรือแม้กระทั่งค่าเหนื่อยที่ตัวเขาเรียก อย่างไรก็ตามครับ ไม่มีการเปิดเผยถึงสาเหตุว่าทำไม แต่ เด เคอา ก็เป็นนักเตะไม่มีสังกัดไปเรื่อยๆ จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นหลายเดือน จากหลายเดือนก็ผ่านไปครึ่งซีซั่น การเป็นนักเตะไร้สังกัดสำหรับคนที่ยังไม่ได้เลิกเล่น มันเจ็บปวดเหลือเกินครับ แต่ เด เคอา เองก็ยังไม่ยอมหยุดตัวเองแค่นี้ เขาจ้างคนมาฝึกซ้อมเป็นการส่วนตัว เพื่อลับฝีมือให้คมอยู่เสมอ รักษาความฟิตให้อยู่ในระดับสูง จนจบฤดูกาลเขาก็ยังไม่มีใครมาเซ็นสัญญาด้วย เท่ากับว่าเขาว่างงานมาจริงๆ ตลอด 1 ปี เป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะเลิกเล่นไปแล้วครับ แต่ไม่ใช่กับเขา ฤดูกาลใหม่ 2024-2025 เด เคอา ก็ยังตกเป็นข่าวกับหลายทีมอยู่เหมือนเดิม และยิ่งจากที่เขาแสดงความมุ่งมั่นที่อยากจะเล่นอาชีพต่อ ยิ่งทำให้มีสโมสรสนใจอยากได้เขาไปร่วมทีมมากขึ้น แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่สโมสรใหญ่ๆแล้วครับเพราะบรรดาทีมใหญ่ก็มีประตูฝีมือดีอยู่แล้ว เด เคอา เองก็ไม่อยากจะเป็นมือสอง แถมอายุการใช้งานของเขาในวัย 33 ปี ก็ถือว่าไม่มากแล้ว อย่างไรก็ตามครับ เรื่องค่าจ้างที่เคยเป็นปัญหา ก็ดูเหมือนว่าเขาจะยอมลดลง ในที่สุดก็มีข่าวว่าฟิออเรนติน่าบรรลุข้อตกลงกับ เด เคอา ในบรรดาหลายทีมที่เข้ามาติดต่อวิโอลากลายเป็นทีมที่เขาเลือก ทีมแห่งนี้มีแฟนบอลและประวัติศาสตร์อันยอดเยี่ยม ดังนั้นมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ยาก ผมยังไม่อยากจะเลิกเล่น และฟิออเรนติน่าก็มีทีมที่ดี ผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ อยากช่วยเหลือผู้เล่นอายุน้อยๆและเสริมสร้างทัศนคติที่คว้าชัยชนะให้กับทีม นี่คือคำสัมภาษณ์แรกครับที่ เด เคอา มีให้กับฟิออเรนติน่า เด เคอา ได้เริ่มลงเฝ้าเสาในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกกับปุสกัสโดยที่ในลีกเขายังคงไม่ได้ลงสนาม ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการร้างสนามไปนาน นั่นทำให้กุนซือราฟาเอลเล่ ปัลลาดิโนยังคงให้เขาต้องรอโอกาสต่อไป จนเกมลีกนัดที่ 4 ที่พบกับอตาลันตา เด เคอา ถึงจะได้ลงเล่นครับ แต่มันก็เริ่มต้นไม่ดีเท่าไหร่ เพราะนัดแรกก็โดนยิงถึง 3 ลูก ทีมแพ้ไป 2-3 จนกระทั่งเขาปรับตัวได้ กลับมาคืนจังหวะ คืนฟอร์มหลังจากพักไปนาน ฟิออเรนติน่าไม่ใช่ทีมใหญ่อะไรเลยณปัจจุบัน นั่นเลยทำให้ทีมคู่แข่งมักจะหาโอกาสยิงพวกเขาได้เยอะ ดังนั้นครับ การสร้างเซฟปาฏิหาริย์หลายๆ ครั้งต่อหนึ่งนัดของ เด เคอา กลายเป็นสิ่งที่สร้างจุดเปลี่ยนและพลิกชะตาของแมตช์การแข่งขันได้ จากที่เกือบจะเสมอหรือแพ้กลับกลายเป็นไม่เกิดขึ้น เก็บแต้มไว้ได้ทำให้จนตอนนี้เสียในลีกแค่ 9 ประตู มีแค่นาโปลีและยูเวนตุสที่เสียน้อยกว่า 7 นัดในลีกของ เด เคอา เขาเซฟไปถึง 25 ครั้ง อัตราการเซฟมากกว่า 80% ไม่นานมานี้ครับ เด เคอา กลายเป็นประเด็นบนหน้าสื่ออีกครั้ง ช่วงที่มีข่าวว่าเอริกเทนฮากโดนปลดจากตำแหน่งที่แมนยูไนเต็ด เด เคอา โพสต์ภาพอีโมจิบนอินสตาแกรมภาพที่เหมือนกับการจีบมือ โดยที่ก็ไม่มีใครรู้อย่างแท้จริงว่า เด เคอา โพสต์ภาพนี้ทำไม สื่อวิเคราะห์กันไปนะครับว่ามันคือการทำมือเพื่อประท้วงของคนอิตาลี วันต่อมาเขามีคิวลงสนามเจอกับเจนัว เขาเซฟประตูแบบสุดปาฏิหาริย์ช่วยให้ทีมชนะ 1-0 สื่อก็ยังจับโยงไปว่านี่เป็นการโชว์ฟอร์มเทพให้เทนฮากเห็น การมาอยู่ฟิออเรนติน่าเป็นเส้นทางที่น่าสนใจของ เด เคอา ครับ มันคือเวทีที่ท้าทาย เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ยอดเยี่ยม และความมุ่งมั่นของตัวเขายังคงร้อนแรงอยู่เสมอ ปฏิกิริยาของเขาที่เคยยอดเยี่ยมสมัยเล่นใน premier league ก็ยังคงเส้นคงวาทำได้ยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิม ยังคงความเป็นมืออาชีพ ยังคงเป็นตัวอย่างที่ดีให้นักฟุตบอลรุ่นหลัง รักษาระดับตัวเองเอาไว้ ในตอนที่ยังไม่มีสังกัดความเป็นจริงแล้วนะครับ การเดินออกจากแมนยูไนเต็ดมาอาจจะไม่ใช่ภาพที่ใครๆหวังไว้แต่มันก็เป็นวิถีของฟุตบอล เมื่ออยู่บนเส้นทางนี้ก็คงต้องก้าวต่อไป วันนี้สู้เพื่อฟิออเรนติน่าให้ดีที่สุด ให้เต็มที่ที่สุด ยังมีแฟนบอลมากมาย ให้การสนับสนุนเขาอยู่เสมอแน่นอน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ